เสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาอ่าแล้วพยายามจะกดแขนไว้โอ้ทูนโดนเข้าไปที่ออดระทวยเหมือนกันครับเข่าของกิติอ่าครับฟันด้วยศอบกบ้างครับโอ้ถอยกลุดเลยครับทูนทีร่าปกตินี่เป็นประเภทเดินทนอย่างเดียวย้ำเข้ามาเรื่อยๆเสียบเทาเลครับโอ,โอ้อโ,อโหท่านผูช้ชมครับมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลับแล้วครับโอ้โหโดนเขา่าเข้าไปชุดใหญ่เลยครับ รยองครับดูว่ากิติสจแดนระยองลองือว่ากิตติโรงเรียนตากสินระยองครับส่วนางด้านทูเทียร่าครับนัดที่7ดหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับนี่หยุดไว้เพียงแค่ชนะชนะติดต่อกันเจ็ดไฟติดเท่านั้นโอ้ครั้งที่8ดมาแพ้ให้กับกิติสจแดนระยองครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าเจ็ดขาดของกิตติด้วยครับดูครับจังหวะพันศอกโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดครับผมกับที่ทุกคนรอคอยจริงๆครับนี่ครับเป็นเกมการชกที่ต้องจดจำ้า